Okay, that's it. สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้พี่อิงสิพามาเก็บอันเชอรี่ค่ะ เชอรี่ค่ะพี่น้องค่ะหลายหลายบักเชอรี่พ่อกำนันเป็นคนถ่ายภาพให้เนาะพ่อกำนันเห็นบ่ค่ะ มาใกล้ๆพ่อกำนัน Come on near near this darling yeah เนาะคุณน่ะ ของฟรีพี่น้องค่ะ ของฟรี อันเชอรี่ป่าก็เลยมาเก็บจักหน้อยสันดอก หวานหวานบ่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว Daddy, can I taste? เปรี้ยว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 หวานหวานโอเค อย่างหลายพี่น้องเอ้ย ของฟรี You see my face?
No,
Oh.
can now.
หลายคักแท้ๆพี่น้องค่ะ
God, there's a load more over there.
Yes. I will ask, I will tell my friend come to pick it up. Swear, darling. โอ้ย เก็บม่วนท่านเนี่ยพี่น้อง Where are you going to, darling? <laughs>
I was just checking on the dogs.
That's all right.
Make sure they haven't jumped out the window.
Just come this way. Come this way. Go see there. See there. See there. เบิ่งดูพี่น้องเบิ่งไว้มันดูหลาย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 แท้หลายแท้โอ้เอามองใดนะสิเอามองใดดีพี่น้อง เอาจังใดดี มันหลายโพดคุณน่ะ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 ย่างหลาย แต่ว่าพี่อิงบ่เอาไปหมดดอก เอาไปแค่พอกินเนาะค่ะเนาะเอาไปแค่พอกิน กะ เดี๋ยว พ่อกำนันอีไปเบิ่งลูกๆค่ะ You go to see the dog. I'm alright now. นั่นล่ะเบิ่งพี่น้อง พี่อิงสิให้เบิ่งใกล้ๆเด้อ เด้อค่ะเด้อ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 นางเด้อเด้อเด้อนางเด้อโอ้ยเบิ่งดูเบิ่งลูกมันดู แต่ว่าหน่วยมันน้อยเด้พี่น้องค่ะ หน่วยมันจิน้อยๆหน่วยมันอีบ่ใหญ่ค่ะ พี่อิงกะ เนี่ยเห็นบ่ ของฟรีเด้อค่ะเด้อนี่เด้อบักเชอรี่ป่า เนี่ยบักเชอรี่ป่าค่ะพี่น้อง พุ่นน่ะเดี๋ยวพี่อิงจะพาอันเก็บจักหน้อยแล้วก็พี่อิงก็สิไปอัน พาเด็กๆไปย่างเดี๋ยวพาเบิ่งย่างจักหน้อยเนาะค่ะเนาะเบิ่ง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  โอ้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 ยพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยผู้นา เห็นบ่ เนี่ยมันเป็นอันนี้เป็นเชอรี่ป่าเด้อค่ะพี่น้องจ๋าเชอรี่ป่า ค่ะเชอรี่ป่า เนี่ย คันเป็นบ้านเฮาก็ รสชาติคล้ายๆบักเล็บแมวเลยค่ะเดี๋ยวจั่งใดมาพ้อกันอันตอนที่ พี่อิงจะไป พาเด็กน้อยไปย่างเนาะค่ะเนาะพาเด็กน้อยไปย่างก่อนเดี๋ยวจั่งใดเจอกัน ต่อไปค่ะ มาถึง park แล้วค่ะมื้อนี้ อากาศบ่ดีปานใดพี่น้อง ครึ้มฟ้าครึ้มฝนแต่ก็พาเด็กน้อยมาย่างค่ะ สาวๆเขา บ่ได้ออกมาย่างหลายมื้อแล้ว ก็เลยพาเขามาย่างเนาะพี่น้องเนาะ อันให้เบิ่งบรรยากาศ ใกล้ๆบ้านพี่อิงล่ะค่ะบ่ไกล อย่างอันที่พี่อิงไปเก็บบักเชอรี่เมื่อกี้กะ บ่ไกลจ้ะพี่น้องจ๋า พี่อิงก็สิพามาเบิ่งบรรยากาศป่า อันเขาตัดต้นไม้ออกเนาะบัดทีนี้อันพอฝนตกแล้วอันต้นเฟิร์นต้นอีหยังล่ะคล้ายต้นกูดเนี่ยที่เขาเอิ้นน่ะ มันเป็นเฟิร์นชนิดหนึ่งล่ะค่ะ มันก็สิขึ้นบัดนี้เบิ่งดูเบิ่ง ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเนาะพี่น้องเนาะ อากาศก็ บ่ดีปานใด สาวๆก็ไปพุ่นละค่ะ พ่อกำนันเพิ่นนั่งรออยู่ในรถมื้อนี้เพิ่น เพิ่นเจ็บเข่า พ่อกำนันเพิ่นอันเข่าเพิ่นบ่ค่อยดีค่ะข้อเท้าบ่ค่อยดีค่ะ เลยว่า เธอพาหมาไปย่างไปฉันอีนางอ่านหนังสือรอว่าซั่นว่า พี่อิงก็เลย อีพาเขามาย่างแต่ว่าสิบ่ย่างโดนปานใดค่ะอากาศมัน ครึ้มฟ้าครึ้มฝนย้านฝนมันตกหำ เนี่ยเบิ่งดูเขาตัดต้นไม้ออกค่ะต้น เป็นต้นสนเขาตัดออกโอ้ได้หลายพันต้น เสร็จแล้วเขาก็สิปล่อย บริเวณตรงนี้ให้อัน มันเป็น heath เขาเอิ้นเป็น heath อัน Forest ว่าซั่นว่าเป็นป่าแบบคล้ายๆลักษณะป่าร้อนว่าซั่นว่า ว่าปล่อยให้มันเป็น อันที่โล่งๆแต่ก่อนน่ะต้นไม้เต็มพี่น้องจ๋าเนี่ย มาย่างเก็บเห็ดกะ แถวนี้ละป่าเห็ดพี่อิงทั้งนั้นเลยล่ะค่ะเนี่ย กลุ่มข้างหน้าเนี่ยค่ะ ป่าเห็ดสีส้มนะคะเดี๋ยวให้อันเห็ดออกก่อนเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวพี่อิงสิพามาเก็บ เห็ดละปีเนี่ย รู้ป่ามาแล้วแล้วก็รู้แล้วว่าเห็ดที่อันสิเฮ็ดกินนะ มันแซ่บเห็ดส้มๆเห็ดดำเห็ด ส้มขาลายที่พี่อิงเก็บนะคะมันแซ่บ เนาะค่ะเนาะเบิ่งให้เบิ่งบรรยากาศจ้ะพี่น้องจ้ะ นี่ล่ะบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนมื้อนี้พี่อิงก็พาเด็กๆมาย่างก็บ่ถูกแดดดอกค่ะ ดีดีบ่ถูกแดดดอกมื้อเนี่ย อัน ภาคนี่โอ้ยพี่อิงว่ามันจากพูนพุ่นเด้อพุ่นเด้อสุดไปฮอดพุ่นละเด้อ พุ่นนะ เห็นบ่ทิวสนทิวหยังอยู่พุ่นนะชากบ่เป็นพันไห้พุ่นบ่พี่น้องเนาะ พี่อิงว่าประมาณนั้นล่ะ แต่ว่าสองสาวนี่เขาจะมาย่างประจำเขาสิรู้ว่า ทางใดที่ พ่อกับแม่พาย่างเนาะเขาก็สิรู้ ทางประจำของเขานะจ๊ะพี่น้อง เขาเคยย่างหม้องใดเขาพอบอกว่าอ้าวเดี๋ยวสิพาไปย่างพาก็สั่นโอ้ยฟ้าวแล่น <laughs> แล่นไปหาหม้อง <laughs> อันเชือกจูงค่ะจั่งแม่น อันพุ่นล่ะพุ่นน่ะมึงดูมันนี่เป็นเนินอันมันบ่แม่นเป็นเขาเนาะอยู่ทางอันอังกฤษมันบ่มีเขาค่ะในอังกฤษน่ะมันมีเขานอกจากสกอตแลนด์นอกจากเวลส์ สกอตแลนด์น่ะเขาสิเขาหลายมีเขาหลาย แต่ว่าอยู่ในอังกฤษน่ะค่ะ ก็สิเป็นเนินซื่อๆค่ะเป็นเนินแบบนี้ล่ะเนี่ยเขาเอิ้นเนินแบบนี้ล่ะ hill แบบซี่ล่ะเนี่ยเขาเอิ้น hill เนาะภาษาฝรั่งน่ะ นี่เป็นลักษณะนี้ล่ะค่ะช่วงนี้ฝนตก ฝนตกดีอยู่ค่ะเนี่ยป่าเห็ดพี่อิงเนี่ยเห็นนะ ป่าเห็ดนะคะป่าเห็ด เริ่มอันเดี๋ยวก็สิได้เก็บแล้วค่ะไหนมันให้มันฮ้อนๆก่อนมันจังสิเห็ดออกมีฝนตกเห็ดออก ตอนนี้มันยังบ่ออกดอกพี่อิงบ่ทันได้มายามมันดอกค่ะ เนี่ยค่ะต้นอันเนี้ยต้นอันนี้ล่ะเนี่ยเห็ดออก เนี่ยทั้งหมดเนี่ยเป็นป่าเห็ดพี่อิงเลยล่ะค่ะเนี่ยเห็ดส้มเห็ดดำอยู่หม้องนี้เบิดเลย ค่ะ ของข้าพเจ้าแต่เพียงผู้เดียว <laughs> เพราะว่าอยู่ละแวกนี้เขาบ่เก็บพี่น้องจ๋าเขาบ่เก็บ มีแต่พี่อิงนั่นล่ะค่ะเก็บผู้เดียว นะชาวบ้านเขาก็มาย่างเนาะ เขามาย่างเล่นอ่ะเดี๋ยวเขาไปทางนี้ลูกปะ ไปทางนี้ เนี่ยไปทางนี้ไปเดินเดินเดิน เดินออกหน้าแม่เลย ไปเลยออกหน้าแม่เลย สองสาวก็จะรอแต่แม่อยู่นี่แหละไป ไปลูกไปเดิน โอเค go go มอลลี่ go go บ่ใครย่างอันก้อนแม่ดอกเด้มอลลี่นะ คอยเฟียแข้งเฟียขาแม่อยู่นี่ล่ะ นี่แหละพี่น้อง ความสุข อันวันหยุดกะหยุดตลอดละพี่อิงอะหยุดทุกมื้อบัดเท่าเนี่ย เพราะว่าอันเข้าสมาคมแล้วมื้อนั้นพี่อิงไปจด <laughs> ทะเบียนยังวะ ปันอันที่ว่าเขาให้ไปจดทะเบียนเอาเงิน 5,000 มันว่าละบ้านเฮานะ <laughs> บัดนี้พี่อิงไปจดทะเบียนหยังหรือบ่คะ อิงไปจดทะเบียนอันสมาคมชาวเกาะ <laughs> เกาะสามี เกาะพ่อใหญ่ <laughs> เกาะสามีกินก้อนละช่วงนี้ค่ะ อยู่กับสมาคมชาวเกาะสันเดะ เอาละฝากบรรยากาศนะพี่น้องเนาะคิดฮอดกันจ้ะ มื้อนี้พาเด็กๆมาย่างก็เลยออกมาถ่ายคลิปสั้นๆ มาเก็บอันบักเชอลงเชอรี่ เชอรี่ป่าเดี๋ยวพี่อิงสิเอาไปอันก้อยค่ะ มื้อนั้นพี่อิงมาพ้อมันแล้วตั้งแต่มื้อวันอังคารที่แล้วล่ะค่ะ พี่อิงมาพ้อไว้มันยังบ่สุก วันนี้พอดีว่าก็เลยว่าชวนคุณจวดออกมาย่าง ก็เลยว่าอันเดี๋ยวฉันอีไปเก็บบักเชอรี่ก่อนเด้อทางผ่านพอดีซั่นดอก เราไปเก็บเชอรี่ก่อนแล้วค่อยพาเด็กๆมาย่าง เอาพี่น้องจ๋าฝากกันไว้แค่นี้ คิดฮอดกันเนาะพี่อิง พามาย่างเบิ่งบรรยากาศค่ะ บรรยากาศอันในอันช่วงใกล้ฤดูร้อนเนาะค่ะเนาะของอังกฤษมื้อนี้ฝนครึ้มฟ้าครึ้มฝนช่วงอาทิตย์นี้จะมีประมาณครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่ประมาณนี้แหละค่ะ แล้วก็บ่รู้ว่ามันสิตกบ่ตก แต่ว่าคันตกมาก็ตกแฮงแฮงเด้ล่ะคันมันตกมา แต่มันบ่มีอันแบบว่าอันฟ้าฮ้องฟ้าหยังปานใดเนาะค่ะเนาะบ่เป็นตาย้านปานใดดอกแต่ตกแฮงก็ฝากพี่น้องไว้แค่นี้เนาะค่ะเนาะฝากความรักความคิดถึงกันเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวมาพ้อกันคลิปหน้าค่ะสำหรับมื้อนี้ฝากไว้แค่นี้จ้า ฝากวิวสวยๆไว้แค่นี้เนาะค่ะเนาะสาวๆอยู่ไสเนาะสาวโอ้สาวๆไปฮอดพุ่นแล้ว สั้นแค่นี้เด้อจ้ะเนาะพี่น้องจ๋า